มาเลย <laughs> นี่
อืม
ขยับก่อนขยับก่อนขอขยับนิดหนึ่ง โอเคนี่คือ Quiz and Luck
เย้
ครับผมนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะอย่างเป็นทางการนะฮะมีใครดูอยู่บ้างนะฮะพิมพ์เข้ามาหน่อยพิมพ์ 1 พิมพ์ 2 3 4 5 6 7 8 4 ล้าน 5อะไรก็ว่ากันไปนะครับ <laughs>
<laughs>
นะฮะพิมพ์เข้ามาหน่อยนะฮะตอนนี้นะครับก็เกมเราง่ายๆฮะเหมือนเดิม อาทิตย์ละ2ข้อนะครับ1ข้อควิส1ข้อดวงนะครับ <laughs>
ครับผมตามปกติ
ทายให้ถูกนะครับถ้าทายถูกก็รับเงินไม่ใช่รับแต้มไปสะสมนะฮะตามจำนวนโฟโต้แค่ที่คุณลงในข้อถูกเอาไว้
อืม
นะครับแล้วสิ้นเดือนเราก็จะรวมผลกันว่าใครมีคะแนนใครที่ลงโฟโต้แค่ในข้อที่ถูกไว้มากที่สุดนะครับผู้นั้นก็จะได้ รับเงินรางวัล25 บาทและรางวัลพิเศษครับโมโนแบ็กดูฟรี3วัน
เย้
อันดับ2 15 บาทอันดับ3
เย้
10 บาทนะครับ
ครับ
นี่คือสัปดาห์ที่3แล้วนะฮะยังเหลือ2อาทิตย์นะฮะวันนี้กับวันจันทร์หน้านะครับ
อืม
เพราะนั้นขอให้โชคดีนะฮะกับวันนี้2ข้อนะครับมาโฟโต้เคนคุณพร้อมหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มกันเดี๋ยวนี้ครับตื่น เสนอโดยป้าไม่ใช่
เดี๋ยว วันรายการนะฮะ
เอาเหรอฮะโทษนะ เอามาก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้แต่ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะตอนนี้ stream แดง
ครับ
ขอแป๊บเดียว โอเค นะฮะตอนนี้ขออนุญาตไปทางนี้ก่อน
นะวันนี้อาจจะเห็นผมในเงามืดนะฮะไม่ใช่หรอก ไฟยังไม่ได้ซ่อมนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม
อ๋อฮะ
นะ ก็จะเห็นบรรยากาศมืดๆอย่างนี้
เขียวหมดอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
มา เริ่มกันเลยดีกว่านะฮะกับข้อที่1ครับคำถามคือ เว็บสไปเดอร์แมนมีกี่ขาระหว่าง2 4หรือ8นะครับถ้าพร้อมแล้ว30วินาที ทายผลครับ กระดานสรุปก่อนนะครับ ทุกคนเห็นกันชัดๆเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับ คุณก๊องตอบอะไรฮะ
ตอบข้อหนึ่งครับ
ฮะ ตอบว่า ตอบข้อหนึ่งเหรอฮะ
ครับผม
นี่นะครับเราขึ้นมาให้แล้วนะฮะ <laughs> ทุกคนเทไปทางเดียวกันนะไม่มีแตกแถวใดทั้งสิ้นนะครับดีฮะดีดี ดี
ดีดี
โอเคลงกันแค่นี้ก็ลงกันไปนะครับหมดหน้าตักกันเลย <laughs> นะครับดูท่าใช่ไหม เอ้ก็ไม่แน่นะ
ผมยังเหลือเยอะฮะ
เหลือเยอะเหรอฮะ
ผมรวยฮะผมรวย
รวยนะฮะ
ครับผม
ถ้ารวย
เหลือ 3K ฮะ
ถ้ารวยไม่เทหมดไปเลยฮะ
ไม่ฮะ save ไว้ข้อหน้าไว้วันจันทร์หน้าฮะ
เอ้ยเดี๋ยวว่าถูกคุณถูกก็ได้คืนนะ
กลัวผมถูกก็ได้คืนใช่ฮะ
อ๋อแต่กลัวผิดใช่ไหม
แต่กลัวผิดฮะ
อ๋อโอเคโอเค
save ไว้ก่อน
เข้าใจได้ครับเข้าใจได้ เข้าใจได้เข้าใจได้อ้าวมาสี่คนนี้จะถูกหรือจะลบฝาความนะฮะมาดูกันนะฮะ <laughs> สไปเดอร์แมนเขามี เอาเลยใช้ขึ้นบนก่อนสไปเดอร์แมนเขามี เขาเป็นคนอ่ะเนาะก็สองขาดิ
พูดเลย
เออ
เออถูก
นั่นแหละครับสไปเดอร์แมนมีสองขานะครับ นะฮะ ไปขออนุญาต save คะแนนนะครับ save คะแนนไว้ก่อนดึง โอเค อ่ะโอเคนี่คือข้อหนึ่งฮะ มาข้อสองครับเป็นข้อรักแล้วครับ <laughs> ข้อรักอันนี้นะครับ เป็นหนึ่งนะฮะ ผมจำได้ว่าผมต้องไปที่เกมอะไรครับผมกำหนดเอาไว้แล้วนะครับอยู่ที่เกมนี้ <laughs> ทุกคนเตรียมไว้เลยนะครับใครที่เพิ่งมาเห็นมันตอนนี้นะครับยังเล่นได้อยู่นะฮะ <laughs> ยังเล่นกันได้อยู่นะฮะกด follow เราได้300ได้300 follow ขึ้นแล้วนะครับ เอาลงไปก่อน นะฮะตอนนี้เราจะกำลังจะโชว์นะครับหน้าตาของเกมของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือเกม Ringo
อืม
นี่ Ringo อ่ะเอาเทปออกกัน <laughs> เเราเห็นอย่างนี้นะครับผมจะเอาใส่ A ไว้ข้างๆ B ไว้ข้างใน B แล้วก็ตรงกลางเป็น X นะ <laughs> คำถามง่ายๆครับ
อืม
ผมจะ ลงเหรียญช่องเอ้ยลงช่องอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้านะ
ไม่เอาข้างล่างสุดดิ
อ๋อ
คุณคิดว่าผมจะโยนเหรียญแล้วตกไปตกที่ช่องอะไรฮะ
อ่า
ไปตรงนี้ ระหว่าง A B หรือ X ก็คือว่า
เอาละ
A B
โจทย์ยากกูละ
A กับ B โอกาส 40 เท่ากัน ส่วน X มีโอกาส 20% จะออกอย่างนั้น
อืม
ถ้าพร้อมแล้วคุณมีเวลา1นาทีครับแต่ตอนก่อนอื่นขออนุญาตอันนี้ก่อน ข้อ1ถูกต้องนะครับ ทุกคนได้แต้มแล้วเนาะโอเค
ครับผมได้แล้ว
มา ข้อนี้1นาทีนะฮะ1นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว ได้เวลาทายผลครับ
เดี๋ยวนะ A B X อ่ะ
A B มี2ช่อง X มีช่องเดียวนะครับช่องล่างสุดสำหรับพิงโก้นะครับที่ใส่ในวันนี้ มี1นาทีคุณมีเวลา1นาทีครับ1นาทีเท่านั้น มีคนแทงมาเลยครับมีคนแทง B ต่อ3คนนะฮะคนแทง B 4นะฮะ ทุกคนคิดเห็นตรงกันเหรอฮะว่าจะออก B
คุณ
มีใครไหมมีใครไหมอ้าวมียัดแต้มขึ้นมาเพิ่มฮะมียัดแต้มขึ้นมาเพิ่มมีใครจะเทงเพิ่มอีกไหมใครจะเทงเพิ่มอีกไหม นะฮะ คุณก้องฮะคุณรู้สึกเหมือนคุณมารายการตัวเองป่ะฮะที่คุณเป็นพิธีกรนะฮะ
ครับผม
อะไรแทงมันพนันมั่วสักอย่างฮะ
แทงมันพนันมั่วนะฮะ โอ้ยแต่คนลงโอ้ยรอบนี้คนลงร้อยโอ้โห100%เลยฮะ
นี่คือการทีนะฮะ
เทหมดหน้าตา
นี่คือทีนะฮะ
เทไปข้อบี
ถ้าถูก
เทไปข้อสองฮะ
ก็เทกันทั่วหน้าแต่ถ้าผิดรถพระป่าคว่ำครั้งแรกของรายการนะฮะ
เฮ้ยมันเคยเฮ้ย
ไม่รู้นะเพราะผมก็เพราะไม่มีใครรู้เฉลยนะ เพราะเหตุการณ์ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นกันสดๆนะฮะ
อืม ครับผม
ไม่ใช่นี้ เอาหน้านี้มาเอาหน้านี้มา เอากูเปิดแล้วดีกว่า ต้องอันนี้ เอาล่ะ <laughs> อ่ะขอให้คุณก้องเลือกครับจะให้ผมลงช่องไหนฮะ1 2 3 4 5
สอง
ช่อง2เอานะ
เออ
1 2 3ไป
เออ
A B B B A ครับ รถมาบาง
เจ เจ๋งแจ๋ว
สุดยอดไปเลย
<laughs>
อ้าวสรุปข้อนี้รถพระป่าความนะคะ
เย้
ก็นะฮะขอดูความเสียหายหน่อยนะฮะ คุณก้องนะฮะ3,908คุณปาล์มนะ2,000นะคุณสเต็ม418คุณปนวัฒน์350นะฮะก็สูญสลายไปภายในพริบตา น่าดีใจไหมเนี่ย นะฮะ
นะ
แหกด่านทุกอนูขุมขนนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ว้าสุดยอดไปเลยนะครับอ่ะวันนี้นะฮะก็ทุกคนมี4คนนะที่ถูกข้อ1นะฮะข้อ2ไม่มีใครได้อยู่แล้วนะฮะก็ <laughs> นะฮะเดี๋ยวคะแนนจะอัปเดตนะฮะในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับ
ครับผม
ไปดูสามารถไปดู scoreboard ได้ที่เพจ Fourtytv นะครับ นะฮะทุกช่องทางใช้ชื่อเดียวครับ Fourtytv44 เอ็ดข้างหน้าด้วยนะครับอ่ะ
อืม
หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ Quiz and Luck ของเราประจำสัปดาห์นี้นะฮะครั้งสัปดาห์หน้ายังเหลืออีก1วัน เฮ้ย นะฮะซึ่งจะเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะครับถ้าคุณมี four token อะไรคุณมาให้หมดนะครับแล้วก็เอาไปใช้กับวันนี้วันเดียวสุดท้ายนะครับ วิธีคุณง่ายๆฮะดู Fourtytv ของเราทุกวันนะครับคุณก็ได้ นะฮะ four token ไปใช้ไปเก็บไว้เก็บสะสมไว้เอาไว้เป็นอาวุธนะฮะในการตอบคำถามใน Quiz and Luck ของเรานะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนฮะเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ
ครับ
อ๋อแล้วบอกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้มาคนเป็นเดี๋ยวมาเรื่องผู้แค้นนะครับเกมโคตรคูณนะฮะแต่เผอิญว่า ด้วยภาระเราหลายๆอย่างฮะตัดต่อไม่ทันนะครับเพราะนั้นเราขอเลื่อนไปสัปดาห์หน้านะฮะ
ครับผม
เพราะนั้นเจอกันใหม่วันพุธทีเดียวกับเกมตามใจกูฮะ <laughs> วันนี้ เกมตามใจกูเริ่มเวลา 6:45 นะครับอ่ะวันนี้เราลาไปก่อนครับกับ Quiz and Luck ครับไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับ